สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในวิธีการทำปลาทูเค็ม วันนี้เราจะมาทำปลาทูเค็มทานเองค่ะ และวันนี้เราจะทำทั้งหมดอยู่ที่ สาม ตัว แล้วเมื่อกี้ก็ทอดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทอดให้หมดเลย และในการทำปลาเค็มนะคะ ใช้เวลาแค่ สาม วันเท่านั้นเองค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยนะคะ เราจะใช้เป็นปลาทูค่ะวันนี้ปลาทูที่เราใช้ก็คือจะเป็นปลาทูที่ขนาดไซส์ใหญ่หน่อยค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะเราก็จะมาดึงเหงือกของปลาทูแล้วก็ไส้ของปลาทูออกไปค่ะ ตรงเส้นตรงคอตรงนั้นเราก็ต้องตัดออกค่ะ พอตัดออกแล้วก็จะดึงได้ง่ายขึ้นค่ะ ปลาทูเป็นปลาที่มีเลือดเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนของการล้างนะคะ จะต้องล้างให้น้ำใสๆเลือดปลาทูจะจะไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เอาเหงือกออก เอาไส้ออกหมดแล้วค่ะ จากนั้นก็เปิดน้ำจากก๊อกค่ะ ล้างเลยค่ะ ล้างไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำจะใสค่ะ จะไม่มีน้ำเลือดแดงๆอย่างนี้นะคะ และล้างไปเรื่อยๆน้ำก็จะใสแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าขั้นตอนของการล้างปลาทูเสร็จแล้วค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือเกลือค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเกลือแกงหรือว่าเกลือเม็ดใหญ่ค่ะ อยู่ในปริมาณที่ ห้าร้อย กรัมค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเตรียมเป็นภาชนะนะคะ ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดด้วยค่ะ ถ้าไม่มีฝาปิดมิดชิดก็ใช้เป็นแรปก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ โรยเกลือลงไปนะคะ อยู่ที่ครึ่งหนึ่งค่ะ ห้าร้อย กรัม โรยเกลือลงไปอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ก็คือจะกะเอาก็ได้นะคะ จากนั้นก็เรียงปลาทูลงไปค่ะ และส่วนที่เหลือเกลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็โรยค่ะ โรยให้ทั่วปลาค่ะ ก็โรยให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วที่เกลือมันจะทั่วของตัวปลาค่ะ ก็กะกะเอาแล้วก็จัดระเบียบเอาค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ สาม วัน มาดูวันที่หนึ่งกันค่ะ ว่าหน้าตาของปลาจะเป็นยังไงค่ะ เปิดฝามาของวันที่หนึ่งนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ปลาก็จะโดนเกลือดูดน้ำออกไปนะคะ น้ำจากตัวปลาก็จะออกมาแต่ยังออกมาไม่หมดนะคะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็มากลับตัวปลากันค่ะ กลับตัวปลาก็คือเอาด้านล่างขึ้นด้านบน เอาด้านบนลงด้านล่างค่ะ จากนั้นก็โกยเกลือนะคะ ทับมาที่ตัวปลาเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆถามว่าไม่มีเกลือแกง ไม่มีเกลือเม็ดใหญ่ ใช้เกลือปกติได้ไหม ตามถุงเล็กๆก็ได้ค่ะ คือจะได้ คือเกลืออะไรก็ได้หมดนะคะ แต่วันนี้แอดมินสะดวกที่เป็นเกลือแกงเกลือเม็ดใหญ่ ก็เลยใช้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะระเบียบปลา แล้วก็เอาเกลือนะคะมาโปะไว้ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็รวบรัดตัดภาพมาที่วันที่สองค่ะ วันที่สอง เปิดฝามา ก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำของตัวปลาก็จะออกมาอีกค่ะ วันที่สอง เห็นไหมคะ น้ำออกมาแล้ว แต่ก็ยังออกมาไม่หมดนะคะ วันที่สอง แต่จริงๆ ถ้าจะรับประทานก็รับประทานได้นะคะ แต่แอดมินว่า สาม วันกำลังดีค่ะ ก็จะมีความหอมๆเลย ทอดออกมานี่หอมกรุ่นมาก นะคะ เราก็เรียงเหมือนเดิมค่ะ กลับด้านแล้วก็เรียงเหมือนเดิม โกยเกลือขึ้นมาค่ะ แล้วก็กลบไว้ที่ตัวปลาค่ะ พยายามโกยเกลือขึ้นมาทับตัวปลาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็จัดระเบียบเหมือนเดิม จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาแล้วก็เก็บไว้อีก รอให้ถึงวันที่สามค่ะ จากนั้นเราปิดฝา แล้วก็รอให้ถึงวันที่สาม มาดูในวันที่สาม แล้วก็วันสุดท้ายกันค่ะ นี่ก็คือวันสุดท้ายแล้ววันที่สาม เปิดฝามา จะสังเกตได้ว่าน้ำจากตัวปลาออกมานะคะ อยู่ที่เกลือนะคะ คือค่อนข้างเยอะเลย แล้วตัวปลาก็จะหดเล็กลงอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คือวันนี้เดี๋ยวแอดมินจะทำการทอดรับประทานเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็บไว้อีกนะคะ ก็นำไปตากแดดได้ค่ะ แต่แอดมินก็ทำแค่สามตัว แล้วก็จะทอดรับประทานเลยนะคะ หมดเลยสามตัว เห็นไหมคะเพื่อนๆ น้ำจากตัวปลาออกมาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะนำไปเททิ้งค่ะ แต่เกลือเราจะยังไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาน้ำเปล่าเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็จะนำปลาไปล้าง ไปล้างในเกลือนี้นะคะ ใครที่จะเก็บไว้ก็เอาไปตากแดด ใครที่จะรับประทานเลยก็ใช้ซับๆนะคะ ทิชชู่ซับๆหน่อยแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องชุบ ชุบแป้งแล้วนะคะ ทอดได้เลย ตรงนี้ก็ให้เกลือละลายก่อนค่ะ พอเกลือละลายแล้วเราก็นำปลาไปล้าง แล้วก็นำไปตากแดด ถ้าต้องการจะเก็บไว้ ถ้าจะรับประทานเลย ก็ซับด้วยทิชชู่ให้แห้งแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงตามความชอบนะคะ หอมแดง พริกนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ บีบสดๆลงไป จะรับประทานกับข้าวต้มข้าวสวยได้หมดค่ะ นี่เราก็เสร็จเรียบร้อย เราก็นำมาทอดค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทอดให้หมดค่ะ และนี่ล่ะค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำปลาทูเค็มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ